ภูพอเพียงสวัสดีครับ หลายคนมีความเชื่อและความเคารพศรัทธาแตกต่างกันไป สำหรับผม
ธ ระธระวิสเม
ผมเคารพเทวดาฟ้าดินและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ยะขะคันธนาคา
ตามความเชื่อของคนที่นับถือพระพุทธศาสนาในประเทศไทยครับ
ตันติตาสันติเก ยังมุนิวรจนัง
เราได้บอกกล่าวเทวดาฟ้าดินทั้งหลาย
สา ธุ
ให้ได้รับรู้รับทราบ
เม สุนันโต
ถึงสิ่งที่เราได้กระทำ
ธัมมัสวนกาโล
สิ่งที่เราได้พัฒนาโครงการภูพอเพียงเขาใหญ่
อะยัมภะทันตาธัมมัสวนกาโล
และขออโหสิกรรม ท่านทั้งหลายหากเราได้ล่วงล้ำก้ำเกิน
อะยัมภะทันตาธัมมัสวนกาโล
ได้กระทำอันใดที่ไม่ถูกไม่ต้องไม่ควร
อะยัมภะทัน
และขอเทวดาฟ้าดินทั้งหลาย
ตา
ได้อำนวยอวยพรให้พวกเรามีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง
ชุมนุมเทวดาเสียงก้องแก้วจักรวาล ถึงสามสิบหกชั้นพรหมสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่บาดาล
มีแต่เพื่อนบ้านและกัลยาณมิตรที่ดี เป็นคนดีมีศีลธรรม
จงเสด็จลงมาเปิดที่ตรงนี้
เป็นคนที่มีแต่ความสุขความเจริญ
ให้ลูกหลานทำการสิ่งใดด้วยสัจจะสัจจังอธิษฐามิคิดสิ่งใด
ปราศจากเคราะห์โศกโรคภัยทั้งหลาย
สัจจะสิ่งใดคำอธิษฐานสิ่งใดจงสำเร็จผลทุกประการเถิด
อายุมั่นยืนยาวและสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยรุ่งเรือง ภูพอเพียงเขาใหญ่ เราเริ่มต้นที่ความสุขของใจครับ เริ่มต้นที่ความสบายใจ และความสุขของใจเป็นที่ตั้ง ภูพอเพียงเขาใหญ่ เรามุ่งหวังตั้งใจให้ทุกท่านมีความสุข ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ขอเรียนเชิญลูกบ้านโครงการภูพอเพียงเขาใหญ่ทุกท่าน ร่วมถวายเพลพระสงฆ์และร่วมพิธีบวงสรวงอัญเชิญพระพรหมตายายพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณี ปู่ศรีสุโธนาคราช พญาวาสุกีนาคราช และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขึ้นประทับณเทวาลัยสถานของโครงการภูพอเพียงเขาใหญ่ เพื่อความเป็นสิริมงคล เพื่อความสุขความเจริญ ความมั่งมีและมั่นคง ความร่ำรวยและรุ่งเรืองของพวกเราทุกคน จึงขอเรียนเชิญทุกท่าน ร่วมงานมหามงคลในครั้งนี้ร่วมกันครับ